สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี เราสัญจรมาที่สถานีตำรวจภูธรปะนาเระนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีฉ้อโกงทางออนไลน์ เราก็มีคดีที่น่าสนใจที่จะเป็นตัวอย่าง ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันตัว จากการถูกหลอกทางออนไลน์นะครับ คดีนี้นะครับผู้เสียหาย ประสงค์อยากจะได้เงินเพิ่มนะครับ เป็นรายได้พิเศษ มีการตรวจพบทาง Facebook ว่ามีงานให้ทำนะครับ เป็นการลักษณะขายสินค้าทำรายการขายสินค้า ลงทุน ได้เงินอย่างรวดเร็วนะครับ ร่วมทุนอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีการแอดไลน์พูดคุยกันนะครับ ไปคนที่ 1 คนที่ 2 แล้วลักษณะการลงทุนก็เป็นการลงทุน ครั้งแรกก็ลงทุนหลักร้อยบาทนะครับ 400-500 บาทนะครับ ลงไปก็ได้เงินจริงๆครับ ได้เงินไม่ได้หมายความว่าเงินมันโอนมานะครับ แต่มีรายการเป็นตารางรายการที่เราโอนเงินเข้าไปแล้วมันจะเป็นตารางปรากฏให้เห็นเลยนะครับว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอเห็นได้จริงนะครับ ก็ลงเพิ่มไปเรื่อยลงทุนนะครับ ลักษณะการซื้อขายสินค้า รวมทั้งสิ้นนะครับพอจะถอนเงิน ก็บอกว่าระบบมีปัญหานะครับ ต้องเพิ่มเงินเข้าไป เพื่อที่จะให้ระบบทำงานนะครับ ผู้เสียหายเพิ่มไปทั้งหมด 9 ครั้งครับ จากหลักร้อยเป็นหลักพันถึงหลักหมื่น ท้ายที่สุดนะครับ รวมยอดเงินที่ผู้เสียหายโอนเข้าไปเนี่ย 150,000 บาทครับ จากที่ต้องการรายได้เพิ่มทำให้ต้องเสียเงินถึง 150,000 บาท ภายในเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ที่พูดคุยกันอยู่นะครับ ก็เราพยายามที่จะได้เงินคืนที่เสียไปเสีย 50,000 ระบบยังไม่ถูกต้อง ต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมันรันขึ้นมาได้ เติมไปอีก 50,000 เพื่อที่จะได้เงิน 50,000 ที่ค้างก่อนบวกเงิน 50,000 ของเรามา ก็ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเบิกเงินได้นะครับ ท้ายที่สุดผู้เสียหายไม่มีเงินเติม จนมั่นใจว่าถูกหลอกแน่นอนนะครับ เนื่องจากไม่มีทาง จะได้เงินเลย ก็อ้างว่าระบบไม่ทำตลอด อยากให้เติมเงินตลอดนะครับ จึงมาแจ้งความนะครับ นี่แหละครับ กลโกงของมิจฉาชีพที่มากับออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ทางออนไลน์กับคนที่ไม่รู้จัก ในลักษณะ ลงทุนแล้วได้กำไรสูง ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถูกหลอกแน่นอน โกงแน่นอนนะครับ อย่าไปทำธุรกรรมทางการเงินกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเลยนะครับ เว้นแต่เราสนิทสนมจริงๆนะครับ รู้จักจริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ย แค่ภาพถ่ายอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้นะครับ ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปนะครับ ดูแค่ภาพถ่ายทางออนไลน์ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะภาพถ่ายเราสามารถเอาจากที่อื่นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ระมัดระวังนะครับทุกคนนะครับ นี่คือแค่กลโกงเดียวนะครับ จริงๆแล้วมีหลายกลโกงนะครับ ที่ผมเคยย้ำไปนะครับ ก็คือ หลอกให้เรากลัว นะครับ เช่นหลอกให้เราบอกว่าเราใช้เงินผิดกฎหมาย มีเงินในบัญชีผิดกฎหมาย จากการค้ายาเสพติดเป็นต้นนะครับ หลอกให้เราโลภเนี่ยกรณีแบบนี้นะครับ เป็นกรณีหลอกให้เราโลภ เพราะอยากได้เร็วเงินเร็วนะครับ ลงทุนได้กำไรสูง ก็เหมือนลักษณะโลภนะครับ ไม่ได้ซ้ำเติมผู้เสียหายนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ หลอกให้เราหลง ก็คือใช้โปรไฟล์ที่เป็น ผู้หญิงสวยๆหลอกผู้ชาย หรือใช้โปรไฟล์หล่อๆสำหรับหลอกผู้หญิงก็มีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางเราจะมีคลิปดีๆ มีสาระดีๆมาถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชน รับทราบกันต่อไปเพื่อเป็นวัคซีนในการป้องกันตัวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ